สวัสดีค่ะ SpS Channel มาแล้วจ้า สวัสดีครับปีเตอร์ แหมทำไมเรียกเถ้าแก่เนี้ยเนี่ย <laughs> มาค่ะ stream Call of Duty Mobile นะคะ ทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีจ้า สามช่องทางนะคะ Facebook YouTube แล้วก็ทวิตจ้า เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อ มีช่องทางบริจาคนะคะ ทั้ง โดเนทนั่นแหละเนาะสนับสนุนช่องนะคะ มีให้ดาวของฝั่ง Facebook อ่า ยูเออไม่ใช่สิ True Money ก็มีนะคะ แล้วก็อินเตอร์หน่อยก็ Player นะ รายละเอียดนะคะ มีให้แล้วนะคะ ใต้วิดีโอ <laughs> ตรงโพสต์นี่แหละ บอกก่อนนะ เพราะว่าก็เคยพูดกับเจ้าปีเตอร์เจ้ามาร์กอยู่ว่า ใครที่มาบริจาคนะ ถือว่าเราจะร่วมกันทำบุญในอนาคตนะคะ ถ้ายอดถึงเป้าที่ได้รับนะ ไม่ใช่เอาเรื่องบุญมาเพื่อที่จะให้เพื่อนๆมาบริจาคนะครับ ก็คือเป็นคิดอย่างนี้ไว้ตั้งนานแล้วนานแล้วจริงๆ ใช่ก็จะแบ่งส่วนหนึ่งส่วนที่เหลือไปให้ผู้ด้อยโอกาสหรือว่าไปทำบุญให้กับนู่นนี่นั่น อ่า ประมาณนั้นนะคะ ก็คิดไว้ด้วยหัวแล้ว เคยพูดกับเจ้ามาร์กเหมือนกันว่า ตอนที่เจ้าชายเจ้าลูกมาร์กอ่ะ มาให้ดาว ก็เคยพูดว่าเขามาสะสมแต้มบุญนะคะ ถึงยอดเมื่อไหร่นะคะ แบ่งไปทำบุญแน่นอนค่ะ ยังไม่เคยพูดออกอากาศนะคะ คิดยังไงยังไม่เคยพูดเลยนะ <laughs> นี่คือความในใจนะ <laughs> ต้องถอนหายใจ ก่อนจะพูด <laughs> เทคนิคหมอบอก เออ ตอนแรกมาดีนะ พอพูดต่อไปเนี่ย กล้ามเนื้อเรา <laughs> ไม่ปกติแล้ว โอเคจะพูดให้น้อยลงนะจ๊ะ ช่องนี้นะคะมีคอนเทนต์หลากหลายเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของเกมนะคะ stream เกมเนาะ สัตว์เลี้ยง อ่า สัตว์โลกน่ารัก <laughs> วิดีโอแนะนำแอปหาเงินออนไลน์ฟรีก็มีเช่นเดียวกันนะคะ ทุกรสชาติ เราก็สามารถหาความสุขได้ง่ายๆ กับสิ่งของที่อยู่รอบตัวเรานะจ๊ะ <laughs> สวัสดีครับ เจ้าพลใช่ไหม <laughs> มาเม้นเมื่อกี้ เม้นหนอนอารมณ์ดี <laughs> อ่ะ ไปดูแคลน อุ๊ย ได้ ได้อันดับที่สี่ ถ้วยติดลบ โหมดยึดได้สองโหมด อ่า ไม่เป็นไรนะคะ เห็นไหม ได้ที่สี่จริงๆด้วย หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ คะแนนนะคะ อ่ะ คนที่มาเล่นสัปดาห์ก็มีดังต่อไปนี้แหละ ที่เห็นที่โชว์นี้นะคะ สู้ต่อไป มีอะไรมา อ๋อ รางวัลจากสงครามแคลนเนาะ ใครพร้อมแล้วเข้าห้องขอเข้าห้องนะจ๊ะ มีใครต้มอึ่ง โอเค เหลือหกทีนะจ๊ะ เปิดทวิตก่อน ลืม ลืม ลืมเขาได้ไง โอเค อ่ะ อี พี นี้ก็ สามร้อยแปดสิบ เดี๋ยวพี่และเพื่อนพี่กับผมหายไปไหนก่อน <laughs> ใคร เพื่อนคนไหน ลบอะไร อะไรเหรอ เจ้าพลใช่ไหม ก็อยู่นี่ไงชื่อตัวเองอ่ะ ใช่ไหมเห็นไหมเนี่ย <laughs> เห็น เห็นชื่อเจ้าของบ่ <laughs> ใครพร้อม เอ้า ไปใส่ ผมอยู่กับต้มอึ่ง เหรอ ออกว่าพร้อมขอเข้าห้อง พร้อมยังอ่ะ <laughs> ยังไง ให้ออกแล้วเข้าใหม่เหรอ เดี๋ยวเจ้เอิ้น เจ้เห็นชื่อเราอยู่ กับต้มอึ่ง ใช่ พี่เพิ่งเปลี่ยนชื่อเมื่อกี้นี่ ก่อนหน้านั้นก่อนมาเสาร์อาทิตย์นี่ เปิดเป็นโหมด stream ออกแล้วเข้าใหม่บอกต้มอึ่งด้วย เดี๋ยวเรียก มาร์กออกสิมาร์คเดี๋ยวแม่เรียก แม่เห็นเราอยู่ อ่ะ เดี๋ยวเรียกเลยนะคะ คนที่สี่ หาอยู่
โอเค น่าจะเปิด stream ไว้ไงมันเลยเชิญไม่ได้มันเลยไม่เห็นชื่อ
ไม่ใช่หรอกบันเมื่อวานนี้พี่เปลี่ยนชื่อเป็นสเอ่อ
ผมก็หายไปไหน
stream ไง โหมด stream เลยลืมเปลี่ยนเพิ่งเปลี่ยนเมื่อกี้เลยไม่เห็น
พี่พี่พี่เปลี่ยนเป็นไอ้นี่ก่อนเป็น squad มันเป็นดูโออยู่โอเค
ครับ เชิญละ เชิญเจ้าต้มอึ่งละ
ครับ โอเค ผมก็เชิญไปละ
มาแล้ว
โอเค
เหลือหนึ่งคน ใครจะคะ
ผมก็นึกว่าหายไปแล้วลบกันไปแล้ว
ยัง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 
กำลังจะไป add ใหม่แหละ
ถ้าเต้นใหม่เหรอจ๊ะ
อืม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ้าวทำไมท่าเต้นนี้
เออรีเกตเลยเหรอ
ไม่มีเพลงวะ
อ๋อไม่ใช่เนี่ยโอเค
อีกนิด
คนละท่า
นิด
เหลือหนึ่งนาที เดี๋ยวเชิญหน้าเพจก่อนแป๊บนึง เหลือหนึ่งนาทีนะคะ เข้าเกมแล้วใครพร้อม ขอเข้าห้องเลย ขอเข้าห้องเลยนะคะ เหลือหนึ่งคน อ่ะ เดี๋ยวปิดกล้องไว้เลยเนาะ
แป๊บนะครับ